สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโค้ชฟ้า Bravo นั่นเองค่ะ ประจำวันพุธที่ 6 ธันวาคมนะคะเอาล่ะนะคะทุกคนเมื่อวานนะคะ มีใครได้เข้าเทรดทองคำที่ 2010 กันมาบ้างติ๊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 งนะคะ บอกเลยว่าจุดที่ให้ไว้เมื่อวานนะคะ 2010 คือลงมาสวยมาก ลงมาสวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะอยู่ในเทรดสดซีซั่น3กับพวกเรานะคะ ก็น่าจะได้เข้าเทรดมาแล้วนะคะ ส่วนใครที่ดูเพียงคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้เข้าเทรดมาเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่า 2010 เนี่ยเป็นจุดที่รอตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้านะคะ แต่กว่าเขาจะไปถึงใช้เวลาแบบไปถึงกลางค่ำกลางคืนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถือว่าผลประกอบการคือสวยมากจริงๆ จากจุดนี้นะคะ จากที่เล็งไว้ แล้ววันนี้ล่ะ เราเนี่ยจะเข้าเทรดจุดไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาชมกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ พาทุกคนมาดูนะคะว่าเมื่อวานนะคะ เหมือนจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาก็จริง แต่เมื่อวานแรงขายของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสะดุ้งก็เยอะเหมือนกันนะคะ ลงมาคือหลายพันจุดมากๆนะคะ ถ้าพูดถึงว่าลงมากี่พันจุดนะ ต้องบอกว่าดีดกลับไปแล้วปรับตัวลงมาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณ 3,000 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับการทำกำไรของฝั่งขา sell ลงมาหา demand ใหญ่ของเราตรงนี้นะคะ ซึ่งในขณะที่ buy ขึ้นไปเนี่ยปัจจุบันก็เด้งขึ้นไปสวยๆแหละประมาณ 1,300 จุดนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเอาล่ะวันนี้มาดูว่าจะเทรดตรงไหนต่อดีนะคะ บอกเลยว่าเทรนด์หลักของเขานะคะสำหรับ Time Frame Day เนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นแบบตะโกนตะโกนเหมือนเดิมเลยนะคะ รวมถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็คือไป test ต้านมาใช่ไหมคะทุกคน ต้องใช้คำว่าต้านนี้เนี่ยเป็น new high ดีกว่า 2140 เป็นจุดที่ขึ้นมา test แล้วก็ทุบลงมาแบบเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนั่นแหละ เราก็เลยยังคงหาการ buy อยู่นะคะ ซึ่งจุดนี้เลยที่เราให้ทุกคนไว้เมื่อวานนะคะ demand ตรงนี้เลยนะคะ บวกกับตรงนี้เนี่ยหันไปปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยมีแนวรับด้วยนะคะ แล้วก็มีเลขกลมๆอยู่ด้วยนะคะ ก็คือ 2010 นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นจุดนี้แหละ นี่เห็นไหม มา test ปุ๊บแล้วเด้งปั๊บเลย บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สวยมากๆนะคะเอาล่ะ จริงๆ Time Frame Day เนี่ยถามว่า demand ไหนที่น่าสนใจก็คือ demand นี้แหละ แต่ว่ามันเด้งไปแล้ว ทีนี้เราเนี่ยจะพิจารณาเข้าเทรดแบบ follow ตามจุดนี้ยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวพาย่อย Time Frame ไปดูกันค่ะ ย้อนไปใน Time Frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยแหละว่าปัจจุบันนะคะเขาเนี่ยก็คือนั่นแหละเห็นไหมอาจจะทำ pattern คล้ายๆลงมาก็จริงแต่ว่าเพื่อจะมาหา demand นี้แหละแล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะคะค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคืออีกหนึ่งจุดเลยที่ action ไปแล้ว1ครั้งนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเข้าเทรดแบบสวยๆนะเราจะเข้าเทรดสวยๆนะสิ่งที่เราสามารถที่จะรอได้นะคะนั่นก็คือ pattern ของ QM buy นะคะ QM buy นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามองแล้วใน time frame 4 ชั่วโมงเอาแบบ time frame ใหญ่เลยนะเอาแบบ time frame ใหญ่เลยนะอาจจะต้องรอภาพใหญ่ซึ่งอาจจะรอนานนิดหนึ่งอาจจะต้องเป็นแบบภาพนี้นะคะอาจจะรอนานนิดหนึ่งนะคะอาจจะต้องย่อย time frame ไปได้ว่าเราสามารถที่จะแอบ follow จากจุดไหนได้บ้างเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเพิ่มเติมเนาะ ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้จุดที่เรา buy ขึ้นไปแล้วนะคะ pattern ตรงนี้มีโอกาสนะจะสร้างแบบสมมติว่าย่อกลับมา QM buy แล้วกันนะคะจะสร้างแบบว่า Rally Base Rally แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อแบบนี้นะคะตามเทรนด์ต่อเนี่ยมีโอกาสจะเป็นไปได้แล้วจุดไหนล่ะที่ควรที่จะระมัดระวังบ้างนะคะถ้าจะ buy ขึ้นไปจริงๆตรงนี้เลยค่ะทุกคนใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาสร้าง pattern นี้ไว้ สร้าง pattern นี้ไว้เมื่อย้อนกลับไปเนี่ยมีโอกาสจะเกิด pattern ของ QM Sell ถูกต้องไหมคะมีโอกาสจะเกิด pattern ของ QM Sell แต่นะคะ QM Sell เนี้ยมันเป็นแค่ QM Sell ของ Time Frame 4 ชั่วโมงขอใช้คำนี้เป็น Time Frame ของ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแต่การที่ Demand ของ Day ดันมาเนี่ย QM Sell ตรงนี้อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้เพราะว่า Demand ของ Day เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าถูกต้องไหมคะมี Time Frame ที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเขาอาจจะปรับตัวขึ้นมานะคะแล้วอาจจะแค่ย่อนิดหนึ่งทำโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะแล้วปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเพียงแต่ตีกรอบเอาไว้ให้ทุกคนเห็นว่าจุดนี้มีโอกาสที่จะ action ที่ QM Sell 4 ชั่วโมงนะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ซึ่งจุดนี้ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ2090อะไรทำนองนี้นะคะถ้าพูดถึงการเป็นขอบโซนนะคะก็ไม่ถึงนะคะก็ขอดูเป็น20 2100ดีกว่านะคะประมาณตรงนี้นะคะที่มีโอกาสที่จะเข้ามาแล้วก็ action เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร buy มาตรงเนี้ยอาจจะพิจารณาแบ่งเก็บหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเอาเป็นว่าตรงเนี้ยแอบมี QM Sell 4 ชั่วโมงอยู่ก็ตีไว้ก่อนนะคะจะได้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังเพราะว่าอย่างที่มโนกราฟเลยอาจจะสร้าง pattern แบบนี้ก็ได้นะคะจะได้รู้ว่าเอ้ยควรที่จะเก็บจุดไหนตรงนี้อาจจะย่อมาก็ได้หรืออาจจะย่อแค่เล็กน้อยเพื่อปรับตัวขึ้นต่อตามเทรนด์เนี่ยก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นไปได้ time frame 4 ชั่วโมงนะคะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลย ถามว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย 4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่มีนะคะทุกคน ยังไม่มีนะคะสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมง ถ้าถามว่า Supply ตรงไหนเนี่ยก็มองแค่ข้างบนอย่างเดียว ส่วนถ้า Demand นะคะ แอบมองชุดนี้เอาไว้ แอบมองชุดนี้เอาไว้ in case ที่อยากลงมาอีกนะคะ ถ้า 2010 เอาไม่อยู่จริงๆ แล้วอยากลงมาอีกเนี่ย ก็จะมีโอกาสนะทุกคนที่จะลงมาลึกนะคะ ได้ถึงแถวๆตรงนี้ได้อีก นี่ เมื่อกี้สายตาเหลือบไปเห็นจุดนี้พอดีนะคะ แถวๆ 2,000 2,000 นะคะ อ่ะ 2,000 ก็จะมี demand zone อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็น demand zone ที่ยังไม่เคยถูกใช้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจค่ะ เราก็จะไม่ได้ bias เวอร์ๆว่า 2010 มาแล้วแบบโอ้ต้องขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ลองดู pattern ของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาสร้างพฤติกรรมอะไรมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นทุกการเทรดของเราเนี่ยควรมีเทคนิคครอบนะคะ เราจะได้ไม่เป็นการที่แบบว่าเอ้ยมันต้องขึ้นแน่ๆเลย หรือว่ามันจะต้องลงแน่ๆเลยนะคะอ่ะตรงนี้มี 1990 ด้วย แต่ 1990 เนี่ยโซนถูกใช้ไปแล้ว 1 รอบ เช่นเดียวกันนะ อันนี้ให้ทุกคนสังเกตนะคะ โดนใช้ไปแล้ว 1 รอบ อันเนี้ยยังไม่เคยถูกใช้นะคะ ก็นี่แหละ 2010 2000 แล้วก็ 1990 เนี่ย เรียงมาเลยค่ะ น่าสนใจนะคะ ถ้ายืนไม่ได้เนี่ย อยากจะลงต่อมาเนี่ย ก็แถวๆนี้เลยข้างล่างนะคะ Time Frame 1 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ ทุกคน 1 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ 1 ชั่วโมงเนี่ยเขากำลังที่จะมีการปรับตัวนะคะ ทุกคนมีการปรับตัวที่จะแบบขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจของเขานะคะ ก็คืออยากให้เขาเนี่ย ถ้าเกิดจะ follow buy จริงๆนะ อยากให้เขาสร้าง pattern นี้ก่อนแบบชัดเจนนะคะ แบบชัดเจนทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยพิจารณาที่จะ buy กันขึ้นไป ค่อยพิจารณาที่จะ buy กันขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่ได้ลากมาจริงๆเนี่ย ไม่มี pattern ให้เข้าเทรดแบบชัดเจนนะคะ แล้วค่อย buy เหตุผลที่ทำไมต้องรอ pattern นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ ถามว่ามีโอกาสจะลงมาได้อีกไหม เฮ้ย ตรงเนี้ยอาจจะอยากลงมาเกิด Classic Divergence ตรงเนี้ยอีกหัวหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือเหตุผลที่ถ้าจะ buy ตรงนี้จริงๆเนี่ยควรที่จะมีการทำ high ที่ชนะสวิงแบบชัดเจนก่อน แบบนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วค่อยพิจารณา buy โอเคไหม ส่วนถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวลงมาได้จริงๆนะ ทุกคนลองสังเกตนะคะ อาจจะเกิด Classic Divergence ชุดนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่ 2,000 นะคะ ที่ราคา 2,000 เนี่ยน่าสนใจ ถ้าลงมาแล้วเกิด Classic Divergence นะ นี่นะคะ ก็มีโอกาสเกิดได้ทางเส้นสีม่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นสีเหลือง สีเหลืองแล้วกัน สีส้ม สีเหลืองแล้วกันนะคะ ไม่เจออาจจะเกิดเส้นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละ ถ้าไม่ได้มาในรูปแบบนะคะ ของ pattern ตามพวกเนี้ย ก็ไม่ได้ bias หน้าไหนจนเกินไปนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดจะ buy จริงๆ มันควร buy มาตั้งแต่ข้างล่างแล้ว โอเคนะคะ มีตรงไหนอีกบ้างที่น่าสนใจนะคะสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย 1 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากนะคะทุกคนจนกว่าจะปรับตัวขึ้นไปได้นะคะจนกว่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ ก็จะมี นี่นะลงย่อยมาที่ time frame 30 นาทีนะคะ 30 นาทีเนี่ยเห็น supply ค่อนข้างชัดนะคะ เห็น supply ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เอาเป็นว่าจุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้านละกัน อีกหนึ่ง supply ละกันที่ควรที่จะระมัดระวังนะคะ ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณถึงไหม 2050 แถวๆนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครถือ buy มา ถ้าเกิดว่าใครถือ buy มา มี pattern QM buy ให้เรา follow แล้วเนี่ย ควรที่จะเก็บก่อน supply จุดนี้เหมือนกันนะคะ ควรที่จะเก็บก่อน supply จุดนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า supply จุดนี้เนี่ย สวยเหมือนกันนะ มี imbalance ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีราคาเลข0ด้วย 2050 นะคะ ก็มีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วอาจจะแบบย่อนะคะ อาจจะเป็นย่อเพื่อลงไปข้างล่าง หรืออาจจะย่อเพื่อขึ้นต่อเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะ จุดนี้แต่บอกเลยแอบกระซิบก่อนว่าจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเทรด sell นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถ sell ได้นะ แต่อาจจะต้องรอสัญญาณของ scalping นะคะ จะต้องรอสัญญาณ scalping หรือสัญญาณ confirm เล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นพฤติกรรมทองแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็น pattern ของ QM sell แบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมคะ น่าสนใจ supply นี้ เพราะฉะนั้นถ้า buy มาแอบกระซิบว่าเก็บก่อน supply นี้ละกันนะคะ เนี่ยจะได้เยอะแล้วเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่า buy มาเนี่ยนะคะ น่าจะได้กำไรเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น supply เนี่ยน่าสนใจ supply ของ 30 นาที นะคะ ส่วนตามนี้เลยถ้าจะ buy รอ pattern follow ก่อนก็คือ QM buy เส้นสีเหลืองนะคะ ถ้าเขาทำเส้นสีเหลืองไม่ได้ อยากลงมารอเส้นสีม่วง รอเส้นสีม่วงนะคะ ตั้ง alert ไว้เลย ไม่ต้องเฝ้ากราฟนะคะทุกคน ตั้ง alert ไว้เลย ตั้งแต่ตรงนี้หรืออาจจะรอแบบตรงนี้ละกันขึ้นไปถ้าเกิดทำ high สูงขึ้น แค่นั้นเองนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ แผน sell ก็รอข้างบน จะรอเช็ค confirm นิดหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บอกเลยว่าวันนี้รอ pattern สวยๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเฝ้ากราฟนะคะ อยากให้ทุกคนแค่เพียงตั้ง alert ก็พอนะคะ ไปใช้ชีวิตให้มีความสุข หรืออาจจะทำงาน อาจจะใช้ชีวิตกับลูก หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็รอแค่ alert ดังแล้วค่อยมามอนิเตอร์ หรืออาจจะมอนิเตอร์ทุกๆแบบ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงใครที่อยู่ในเพจสดซีซั่น3ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันเวลาเดิมนะคะ บ่ายโมงเป็นต้นไป นะคะ จนถึงดึกๆกันไปเลย 5 ทุ่มกันไปเลยนะคะ อยู่กันตลอด แล้วก็มีแผนอะไรสวยๆเนี่ยเราก็จะส่งไปให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนรักแล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ